เรื่องหลอนของบ้านโอซาน OsanHouse บ้านโอซานเป็นบ้านเก่าแก่ในเมืองโอซานที่มีชื่อเสียง ในฐานะหนึ่งในสถานที่หลอนที่สุดในเกาหลีใต้ โดยเรื่องราวเกี่ยวกับการหลอกหลอนในบ้านหลังนี้ มีการพูดถึงมาอย่างยาวนาน ทั้งในหมู่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่ได้ไปเยี่ยมชม สถานที่แห่งนี้มีประวัติที่มืดมน และเคยเป็นที่อาศัยของครอบครัวที่ประสบกับความโศกเศร้า และโศกนาฏกรรมที่ไม่สามารถอธิบายได้ บ้านโอซานถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นปี 1900 ในเมืองโอซาน ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโซลประมาณ 50 กิโลเมตร บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่ง ที่มีสมาชิก 4 คนคือ พ่อ แม่ และลูกชาย2 คน ครอบครัวนี้มีชีวิตที่ค่อนข้างปกติ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงปลายทศวรรษ 1950 ครอบครัวโอซานต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมที่ไม่สามารถลืมเลือน ภรรยาของเจ้าของบ้านเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุร้ายแรง และหลังจากนั้นไม่นาน ลูกชายคนหนึ่งของเขาก็เริ่มป่วยเป็นโรคจิตเภท จากความเศร้าและการสูญเสียทั้งสองเหตุการณ์นี้ ส่งผลกระทบต่อครอบครัวและชีวิตในบ้านแห่งนี้อย่างมาก จนทำให้มีหลายคนเชื่อว่า การเสียชีวิตของภรรยา และโรคที่ทำให้ลูกชายไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการหลอกหลอนในบ้านนี้ เมื่อเวลาผ่านไป บ้านโอซานก็เริ่มมีชื่อเสียงในฐานะ สถานที่ที่มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ผู้ที่เคยเข้าไปในบ้านหลังนี้บอกว่า พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เช่น เสียงฝีเท้าที่เดินไปมาภายในห้อง ปกติแล้วเสียงเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในเวลาค่ำคืน หรือเวลาที่บ้านเงียบสงบ ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย พวกเขายังได้ยินเสียงคนร้องไห้ และเสียงกระซิบที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของใคร บางครั้งก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่เรียกชื่อ ท่าน หรือพ่อ ซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากที่ไหน หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในปี 1985 เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งที่กล้าเข้าไปสำรวจบ้านโอซานในตอนกลางคืน เขาเล่าว่า เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องรับแขก เขาเห็นภาพที่ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก ภาพของผู้หญิงในชุดขาวกำลังยืนอยู่ที่มุมห้อง และมีสายตาที่ดูเศร้าหมองและว่างเปล่าเธอยืนอยู่อย่างนิ่งเงียบ แต่เมื่อชายหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ๆเธอก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว และเหลือไว้แค่ความรู้สึกอึดอัด นอกจากเสียงและภาพหลอนแล้วยังมีหลายครั้งที่ ผู้ที่เข้าไปในบ้านหลังนี้พบว่า มีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งของภายในบ้าน เช่น เฟอร์นิเจอร์ที่ถูกขยับไปในที่ที่ไม่เคยอยู่ หรือแม้กระทั่งไฟที่เปิดปิดเอง โดยไม่มีใครไปแตะต้อง หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของภรรยาและลูกชายที่เสียชีวิตในบ้านโอซาน ยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่น วิญญาณของภรรยามักจะปรากฏตัวในที่ต่างๆภายในบ้าน โดยเฉพาะในห้องนอนของเธอ บางคนที่เคยเข้าไปในห้องนี้ได้บอกว่า พวกเขารู้สึกถึงความเศร้าและการสูญเสียอย่างสุดซึ้ง แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นตัววิญญาณ แต่บรรยากาศในห้องกลับทำให้รู้สึกถึงความอ้างว้างและอึดอัด ส่วนลูกชายที่ป่วยเป็นโรคจิตเภทก็ถูกเชื่อว่า เป็นอีกหนึ่งวิญญาณที่ยังคงหลอกหลอนอยู่ในบ้าน เขามักจะปรากฏตัวในตอนกลางคืน และทำให้เกิดเสียงร้องไห้หรือเสียงการเคลื่อนไหวในบ้าน หลายคนที่เข้าไปในห้องของเขาก็ได้บอกว่า พวกเขารู้สึกถึงอุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็ว และบางครั้งก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากที่ไหนสักแห่ง บ้านโอซานในปัจจุบันไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าเยี่ยมชม แต่มันยังคงเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับประสบการณ์หลอนๆ โดยเฉพาะในคืนที่มืดและหนาวเย็น การเยี่ยมชมที่นี่มักจะมีความเสี่ยงสูงเนื่องจากสถานที่นี้เป็นบ้านเก่าที่ทรุดโทรม และมีการหลอกหลอนจากวิญญาณที่ยังคงไม่ได้รับการปลดปล่อย บางคนที่เคยเข้าไปในบ้านโอซานในตอนกลางคืน กลับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกเขาเล่าว่า พวกเขาได้พบเห็นภาพหรือเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ และบางคนยังรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังพวกเขา แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ก็ตาม แม้ว่าบ้านโอซานจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัว แต่ก็ยังคงมีผู้คนที่หลงใหลในตำนานและความหลอนของมัน และไม่ว่าเรื่องราวของบ้านโอซานจะถูกยืนยันหรือไม่ แต่มันก็ยังคงเป็นสถานที่ที่หลายคนเชื่อว่า เป็นแหล่งกำเนิดของเรื่องราวหลอนๆ ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ